ว่ากันด้วยเรื่องวันพีซครับ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่ง เนี่ยครับ ผมอะผิดหวังมากเลยครับกับเรื่องของซันจิอะ คือผมอะดูเรื่องนี้ผมไม่ได้อินกับเนื้อเรื่องอย่างเดียวไง ผมอินกับตัวละครด้วยครับ ตัวละครที่เราชอบอะครับ ยังไงอะผมก็ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ต่อนะ แต่ขอบ่นเฉยๆครับ ผมมองว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยซันจิคือกำลังรบหลักเลยครับ ตั้งแต่จบภาค เอ็น อี เอส Lobby อะเป็นสิบปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้เห็นซันจิสู้แบบจริงๆจังเลยอะกับคู่ต่อสู้ระดับเดียวกันนะครับ วันพีซมันคือการผจญภัยไงผมก็เข้าใจแต่ให้มันเด่นบ้างอะครับ ตั้งแต่ให้มันไปวิ่งเล่นเกาะกระเทยอะมันยังไม่ได้โชว์ของเลยครับแค่ทำเท่ที่เกาะเงือกแป๊บเดียวเองภาคเดดโรซ่าเนี่ยก็เอามันไปจีบหญิงครับ แต่ถามว่ามันเท่ไหมที่มันชนะใจวีโอเลตได้อะมันก็เท่ครับแต่มันไม่ได้สู้ไงครับ มันเป็นกำลังรบหลักนะครับ ภาคบิ๊กมัมอ่ะมันก็ไปหม้อพุดดิ้งอะครับ อื้อหือ ตัวละครแม่งแบบโคตรน่าสงสารเลยครับ คือมันเป็นสุภาพบุรุษมากเกินไปอ่ะผมชอบมันนะ แต่ผมอ่ะมองว่ามันเป็นกำลังรบหลักไง เป็นคู่แข่งกับโซโลเลยนะครับ แต่ตั้งแต่โซโลได้ไปฝึกกับตาเหี่ยวอ่ะแต่ซันจิได้ไปวิ่งเล่นเกาะกระเทยอ่ะต่อให้ใส่สูตรอะไรของมันเนี่ยมันก็ยังดูธรรมดาเลยครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรที่ over acting หรือเปล่าไงแต่ต่อให้มันจะไก่ยังไงอ่ะผมก็ยังอยากให้มันได้มายืนในฉากนี้นะฉากที่ได้สู้กับบิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยครับคนที่ควรจะแค้นคนที่ควรจะอยากจัดการบิ๊กมัมที่สุดอ่ะต้องเป็นซันจิสิ ต่อให้สู้ไม่ได้เนี่ยครับก็ออกมาโชว์ของก็ยังดี ผิดหวังที่อดเห็นฉากนี้ครับฉากที่มีซันจิอยู่ตอนนี้มากๆเลยอ่ะกัปตันคิดนะผมยังพอเข้าใจเลยอ่ะเขาวางพล็อตเรื่องมาตั้งแต่ชาบอนดี้แล้วอ่ะแต่ไอ้คิลเลอร์เนี่ยครับ มันยังออกมาฉากนี้ได้เลยอ่ะเข้าใจปมที่คิดกับคิลเลอร์มันแค้นไคโดนะแต่ซันจิอะครับมันก็ควรจะแค้นบิ๊กมัมให้มากกว่านี้สิ คือผมอะอินไปหน่อยมันขัดใจเฉยๆครับ ในมุมมองผมนะ ผมมองเหมือนจานแกครับตัดบทซันจิออกยังไงก็ไม่รู้อ่ะคือเหมือนอารมณ์เหมือนตัวละครแม่งเยอะเกินอ่ะเอากำลังหลักไปทิ้งไว้กับสาวที่ไหนก็ได้จุดอ่อนมันอ่ะ จะให้มันไปแพ้ลูกกระจอกตัวอื่นก็เสียชื่อกำลังรบกลุ่มหมวกฟางหมดเงี้ย โยนมันทิ้งกับตัวละครมีนมอะครับแล้วก็จบภาค นี่คือสิ่งที่ผมคิดเฉยๆนะ แต่ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมยังชอบการดำเนินเรื่องของวันพีซเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบเลย แต่ผมแค่ขัดใจเฉยๆอะที่เขาลอยแพซันจิอะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบ่นเฉยๆครับไม่มีอะไรมาก